วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเจอพี่เอ็มฟิชชิ่งบางแสนนะครับ
สวัสดีครับผม
นั่นครับ โอ้ยเต็มเต็ม
หืม
ดู
วัดแบบหมานจริง
แรกมาแล้ว
มาอีกแล้วช่วยหน่อยวันนี้เราจะมาตกเห็ดโคนนะครับเหยื่อกุ้ง จะขอเบอร์เล็กครับเบอร์นี่เบอร์7กระเป๋าเสื้อ
หมาน หมานจริงไหมหืม <laughs> ถ้าวัดแบบคอยึก <laughs>
มาแล้วปลาอะไรเอ่ย
คันโก่งไว้ใช่
โอ้โห ตะเภาอีกแล้วแต่ไม่ใช่เป้าหมายของเราเราต้องการเห็ดโคน แต่เราก็เก็บคือเก่าละ
มีไซส์ด้วยนะเนี่ย
นี่ม่านขนาด <laughs> มือกล้องของเรานะของช่องก๊อตคนหมาน
จะไปตั้งช่องใหม่เองแล้ว
ตั้งชื่อช่องว่าอะไรนะ
ช่องตามผัวออกหมาย
ตามผัวออกหมาย นี่ทำอะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้เดี๋ยวมาตกปลาให้เลยดูเล็บซะก่อน <laughs>
ตกปลาอะไรอ่ะ
ตกปลาทะเล ตอนนี้เราอยู่ทะเล อยู่บางแสน อยู่บางแสนตรงสะพานครัวเจ๊หนิงอ่ะ
หาดบอล
ได้มาดู
มาดูอ่ะตีไป อ่ะมาลุ้นกันครับว่ามีตัวหรือเปล่า บรรยากาศช่วงยามเย็น5 โมงแลง เกือบ5 โมง4 โมงกว่า คลิปเต็มนะมันจะไม่ตัดครับคลิปนี้ เราดูได้วัดตัวหรือเปล่า เอา เป็นไงมีตัวไหม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเห็นไหม เอาเรื่อง มาแล้ว
แต้มแรกมาแล้ว
มาอีกแล้วช่วยดูหน่อย ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเขาเรียกปลาข้างเทาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ปลาตะเภา
ไม่แน่ใจปลาเทาปลาข้างเทาข้างอะไรไม่รู้
ปลาข้างตะเภา อะไรนะจะไปตั้งชื่อช่องว่าอะไรนะ
ตามผัวออกหมาย
ตามผัวออกหมาย
ฝากติดตามด้วยนะ
โอเคยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะกันนะครับอุ้ย ได้เหรอเฮโคนอ่ะ
เห็ดโคนได้แล้วได้แต้มแรกแต้มแรก
<laughs> นี่ครับบรรยากาศพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน เอาไม่ใช่นะ นี่หาตะเภาอีกแล้ว <laughs> โคนบ้า ฮะ ได้อีกแล้วเหรอ
ได้มาอีกได้อีกแล้ว
ไหน มาแล้ว อ
ลูกปีลา
ไหนอะ
ใครเอาลูกปลามาปล่อยเนี่ย
น้อยจังอะเดี๋ยวพามาดูเสียนแห่กันครับ พี่เขาเจ้าได้เยอะมากเลยนะ โอ้ เรามาลุ้นกันครับ ได้ไหมครับ โอ้ยเต็มเต็ม
เนี่ยเข้าช่วงนี้บ่อย
มีตัวไหมครับ
เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย ข้างหลังอ่ะ วนๆขึ้นไปดูออกไปนู่นแล้ว
มีตัวหรือเปล่าครับ มาแล้ว โอ้ เฮ้ย นี่ครับ ของน้าเขาได้ครับ
ว่าผมเหวี่ยงไกลได้เนี่ย
โอ้โห
ขนาดเหวี่ยงยังไม่ถึงเลยเนี่ย ผมยังเหวี่ยงไม่ถึงเลย
หมานจัดเลยครับ
ก็ผมก็เหวี่ยงได้ไกลได้ว่าสุดแล้วนะ สุดแรงเราเลยนั่นน่ะ
โอ้โห
แจมฝั่งนี้นะ
เยอะจัดเลยครับ ขึ้นแหจะไม่ทันกันนะครับ เยอะจัด
ออกมาแล้ว
น้าบอกว่าขึ้นแหไม่ทันครับ ไปแล้ว นี่เห็นไหม นะครับ
ขึ้นกันไม่ทันเลยเห
ขึ้นแหไม่ทันเลยทีเดียวครับ มาดูกันต่อครับ โห ฝูงใหญ่นะ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ น้าบอกว่าขึ้นไม่ทันเลยแห เยอะจริงครับ โอ้ย
โอ้ยขนาด
เต็มไหมฮะ
เผื่อนึกว่าจะเผื่อมานึกจะวิ่งมาข้างหน้าไม่มา
หนึ่งตัวหรือเปล่าครับนี้ มีจะยาวหน่อย โอ้ไม่ทันออกก่อนครับ ปลา ปลาซิงเกิล อันนี้ไม่ใช่เป้าหมายของเรา ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ น่าจะเป็นปลาตะเภาอะไรหรือเปล่า
ต้องค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เป้าหมายของเรา <laughs> เป้าหมายของเราคือปลาเห็ดโคน วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเจอพี่เอ็มฟิชชิ่งบางแสนนะครับ
สวัสดีครับผม
ล่าสุดเขาจะมาเลยนะ ฉลองไอ้แหใหม่
อย่าเพิ่งถ่ายเลยไม่รู้จะบ้าหรือเปล่า
โอเค โอ้ เราติดตามพี่เขามานานมากเลยนะ โอ้ วันนี้ได้มาเจอพี่แกแล้ว ส่วนมากก็ตามหมายแกทีหลังแหละนะ ก็ได้ตัวตลอดนะ
อันนี้ไม่เอานะคะ เล็กเกินไป ให้เขาไปโตก่อน
อ๋อออกก็เบาน้ำหนักก็ไม่ได้
หืม
อยู่
คันโก่งไว้ใช่
โอ้ โหตัวลอย ตัวลอย มีไซส์อีกแล้ว เมื่อกี้อะไรนะลูกปลา
เออ
เดี๋ยวนี้ แม่มัน
<laughs>
<laughs> ไป
เอาตามนั้นนะครับเพื่อนๆ
ได้แล้ว พอได้กับโอ้เก็บเต็มกระติกใหม่ 1.8 ลิตรอ่ะ คิดดูดิ อะไรนะ ช่องอะไรนะ
ตามผัวออกหมาย
<laughs> หมานอยู่ ไป เอากันเดี๋ยวเจอกัน ฝาก คลิปด้วยนะฮะ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไป